นมัสการพระอาจารย์ครับ
อืม อ่าเจริญพร
ครับ พระอาจารย์มีประเด็นหนึ่งที่ที่ผมสงสัยครับมีครั้งเนี่ยวันอาจารย์ไปทำพิธีที่ผมแปลงที่เนี่ยนะครับแล้วโยมเนี่ยพูดไอ้มี
อืม
อ้างว่าเงิน มีเงินร้อยล้าน ร้อยล้านว่าจะเอาให้ค่านู่นค่านี่ มันบอกในจิตว่ามันไม่มีอย่างเงี้ยแต่ที่ผมคุยโทรศัพท์อยู่แต่อาจารย์จะทำผมก็ไม่รู้ว่าแต่อาจารย์แทรกผมมาเนี่ยไม่มีไม่มีกับกับใครสักคนหนึ่งผมก็ได้
อืม อืม
ไอ้เนี่ยอาจารย์แค่เสียงไอ้ผมพูดถึงคนคนนี้
อืม
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าเขาไม่มีเงินไม่มีเงินไอ้เราไอ้ที่เราคนเขาจะมาหลอกกันทำไมว่ามีเงินร้อยล้านจะ
อืม
เงินมาซื้อซื้อนี่ซื้อทางเรือเอาไอ้จ่ายอะไรต่างให้
จิต
แล้วอาจารย์แย้งบอกว่าไม่มีไม่มีก็
อืม
เอาเขาก็ยืนมีไม่ยังบอกว่าถ้าไม่ตรวจสอบเลยไปเงินเขาเก็บอย่างนี้ปุ๊บแล้วอาจารย์จะมีพอปั๊บก็จริงเลยอยากรู้ว่าอาจารย์รู้ได้ว่าทำไมเขา
เราเช็คดูคนนี้มีตังค์จริงเปล่า
จิตมันพุ่งไปไป
จิตมันพุ่งหาอะไรก็เลยว่าจิตเขานี่เขามีหรือเปล่าเขาจะซื้อหรือเปล่า นี่เขาแค่พูดเฉยๆคือตัวรู้จะบอกเลยว่าคนนี้เขามีตังค์หรือเปล่าเขาซื้อจริงหรือเปล่า
อื ม
คนนี้จะออกหรือเปล่าเพื่อจริงหรือเปล่าจิตว่าจิตคนจิต
อืม อืม
เขาบอกว่าไม่ใช่คือไม่
อืม
เพื่อเป็นผู้รู้
เนี่ยผมผมก็ได้คุยโทรศัพท์อยู่อาจารย์ก็ไม่เคยเห็นอันนี้ไม่เขาไม่อะไรทั้งสิ้นอ่ะแต่พูดไม่มีไม่มียืนยันมีเออ
อืม
เช็คเอาไป เป็นพวกสิบมาจริงๆหลอกยืมเงินอะไรต่างๆไปต่างๆ
อืม บางครั้งเราถามดูนึก ว่างเปล่า ถามดู
อืม
เขาจะได้ขายไหม มันก็จะออกมาปุ๊บทันทีมันได้ขาย
อืม
มีคนซื้อไหมก็เออมีบอกมีเข้ามา
อืมเป็นอย่างนั้น
คือ เมื่อจิตไม่ปรุงแต่งแล้วจิตมีเปล่ามันตัวรู้มาเลย
ครับ
เด็กอยู่ไหนมันบอกทันทีเลย
อืม
ผู้รู้
ถ้าถ้าไม่ใส่ใช่ไหม
อืม
สมมติถามถามไปเรื่องเรื่องเกี่ยวกับหลายๆคนอาจจะมีปัญหาโลกปัจจุบันนี้คือเรื่องเรื่องการทำสมมติว่าบางหมอดูเขาบอกเนี่ยไอ้คนเนี้ย ไปทำอะไรก็ไม่ขึ้นก็เพราะมีวิญญาณติดตามมาตามที่ต่างๆเนี่ย ไอ้จะไม่มันมันจริงมันเท็จครับ ว่ามาขัดขวางว่า ทำอะไรก็พลาดอะไรต่างๆเนี่ย
อืม วิญญาณไอ้ไอ้มา มาเป็นเขาเรียกว่าคนที่เคยทำแท้งเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นวิญญาณติดตามมา
อืม
มาเกาะมาเขาเรียกว่ามา มันก็ที่ว่าเราสั่ง กรรมในเวรที่เราไป แกล้งเขาไม่ให้เขาได้ผลได้อย่างนี้นะ
ครับ
เขาก็เลยเราตาม
อืมคาด
ถ้าเราตามถ้าเราอยากจะพ้นนี้เราก็ต้องบังสุกุล
อืม
อุทิศบุญให้เขา
อืม
บังสุกุลให้เขาบางคนเนี่ยแท้งลูกออกไปสามสี่คนสี่ห้าคนเลยนะ
อืมครับ
ทำไม่ได้กินไม่ได้เลย ไปทำยังไงมันก็ไม่สุขไม่สบายใจไม่สบายใจ
อืม
พอมาเจอตอนนั้นก็ไปรดน้ำมนต์ก็ให้มาเออเรียกเขาให้มา
อืม
มารับส่วนบุญกุศล
อืม
บางจำพวกเขาก็บอกง่ายเชื่อฟังบางพวกก็บอกยาก
โอ้วิญญาณวิญญาณนี่มีทั้งบอกง่ายบอกยาก
อืมมันมันแล้วแต่
ครับ
นะบางตนนี่บอกง่าย ง่าย ตนนี่บอกยาก
ครับ
สอนยากต้องใช้ เขาเรียกว่าต้องมี อ่า เด็กช่วย
อ๋อ
นะเขาต้องไปสั่งสอน
อืมครับ
บอกแล้วก็ฤทธิ์คืออะไรคือเอาศีลเอาธรรมนี่แหละฤทธิ์คือเอาศีลเอาธรรมนี่ไปบอกไปสั่งไปสอนเขา
อืม ครับ
ให้ เข้าถึงคุณพระรัตนตรัยนะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะ แล้วก็อนุโมทนากับพ่อนะกับแม่นะเจ้ากรรมนายเวรนะ
อืมอืม
ให้อย่าไปขวางทางเขานะ
ครับอืม
ให้เขาไปทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรืองนะ
อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยไปอัดแบบตั้งใจไปทำแท้งเอาเขาออกเลยเนี่ยเขาจะให้อภัยอยู่เหรอครับ
อันนั้นว่าเขาโกรธ
ครับ
แต่ก็บอกเขาว่าที่แท้จริงเนี่ยอย่าเพิ่งให้พ่อให้แม่
อืม
กรรมเราเคยทำมา
อืม
อดีตที่เราเคยทำเคยเบียนเคยอยากฆ่าพยาบาทมาก่อน กรรมมันส่งผลเราไม่ได้ผุดได้เกิด
อื
ถ้าเสร็จยังไม่หมดก็ได้
ม อ๋อ
ก็มันยังไม่หมดกรรม กรรมมันตัดรอนไง
อืม
กรรมยังไม่หมดจากจากไอ้นรกน่ะ
ครับอื
กรรมมันยังไม่หมดน่ะก็เกิดไม่ได้
ม ครับ
เขาเรียกว่ากรรมก็ตัดรอนอีก
อืม
เราเราจะมาโทษแต่พ่อกับแม่ก็ไม่ได้เพราะว่าอะไร
อืม
วิบากกรรมที่เราสร้างเอาไว้น่ะ เขารู้ตัวนี้เขาจะปลดปล่อย
อืมครับ
ปลดปล่อย เขาก็จะทำให้อะไรไม่โกรธพ่อไม่โกรธแม่
อืม
เออแสดงว่าวิบากกรรมนี้มันเกิดจากเราเอง
อืม
ถ้าเราไม่เคยทำไม่เคยสร้างตรงนี้ไว้ก่อนเนี่ย
ก็คงไม่ได้มาโดนทำแท้งอะไรต่าง
ไม่ได้โดนมาทำแท้งนี้เพราะว่าเป็นวิบากกรรมจะมาโทษต่อพ่อก็ได้โทษต่อแม่ก็ได้โทษต่อผู้คุณเป็นผู้เป็นพ่อก็ได้ผู้แม่ก็ได้เพราะว่าอะไรถ้าเจ้าไม่มีกรรมอย่างนี้เจ้าก็คงไม่ได้มาเป็นอย่างนี้
อืม อืม
ดังนั้นก็คือว่าเราเองต้องรู้จักให้อภัย
ครับ
ให้อภัยอโหสิกรรม
อืม
นั้นแหละเจ้าจะค่อยจะพ้นจากโทษนั้นได้ค่อยมาผุดไปเกิดได้ใหม่ ค่อยไปผุดไปเกิดใหม่ได้
อืม
ถ้ารู้จักว่าให้อภัย ไม่โกรธไม่เกลียดไม่แค้น อโหสิกรรม
ครับ
เจ้าก็จะพ้นจากโทษพ้นจากภัยไป
ครับ
นี่คือเราต้อง ต้องสั่งสอนเขาอย่างนั้น
อืมถ้าเกิดเป็นวิญญาณที่แบบพ่อแม่เขาไม่ได้มีเจตนาแต่ว่ามนุษย์เองโดยธรรมชาติอาจจะได้ไปยกของทำของไอ้หลุดออกมาเนี่ยวิญญาณมันจะอาฆาตแค้นไหมครับหรืออาจจะมีบ้าง ไม่เขาไม่เข้า
มีบ้างแต่ก็ไม่ไม่มาก
อ๋อเพราะว่าเขาก็รู้ว่าพ่อแม่ไม่ได้เจตนา
อืม
เพราะมันหลุด
มันก็มี
อืม
คนที่ทำแท้งก็มี
ครับ
ไม่เจตนาก็มี
ครับ
แต่ เราต้องบอกว่า หนึ่งสกุลให้เขาหรือทำบุญให้เขาไปแล้วก็สั่งสอนเขาบอกว่า ไม่ได้เจตนาที่จะฆ่าไม่เจตนาที่จะไม่ให้เกิด
อื ม อืม
ว่าเป็นวิบากกรรมของตัวเจ้าเอง ที่ยังไม่ถึงเวลาเกิด แสดงว่าบุญเรายังไม่ส่งเสริมนั้นเราต้องมา ทำให้มันเป็นบุญ ต่อทุนของตัว
ครับ
ค่อยจะได้ไอ้ ความสำเร็จได้ เพราะไงเพราะว่ารีบบาปกรรมมันมันมันส่งผลอ่ะมันมาตัดรอนอย่างเงี้ย
ครับ อ่าแล้วถ้าเกิดญาติญาติโยมเอ่อเขาอยากเขาบางคนเขาเอ่อประสบปัญหาตรงนี้มา
อืม
ทำแท้งเกิดสบายใจทำแล้วก็ติดขัดไม่เจริญ เขาต้องมามานี่ครับเพื่อเพื่อทำบุญให้ให้กับวิญญาณโดนทำแท้ง
อันนี้ คนก็จะเช็คดูก่อน
อ๋อคือไม่ได้ว่าเอานั้นอันนี้ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เขาต้องต้องต้องเช็คดูก่อนว่า
อ๋อ ว่าวิญญาณของเขา
มันต้องว่าจริตวิบากกรรมเขาไปยังไง ไม่ใช่ว่าเป็นหมอดูนะแต่เราต้องเช็คดูก่อนว่าคนนี้ต้องทำอย่างนี้
อืมอืมอ่ะแสดงว่าถ้าเกิดเขามาหาอาจารย์เขาศึกษาก่อน
มันแก้แก้ยังไง
ต้องเตรียมมาประมาณนะครับ
เรื่องแล้วแต่เขา
อืม
เขาฟังแล้วเขาจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม
จะทำเรื่องของ
เราเราเหตุผลของเราไปที่เรารู้
คือเราบอกไปแต่เราว่าไม่ต้องว่าทำ เนี่ย
ครับ
ทำก็ทำก็ไม่เป็นไร คือความพร้อมของจะจบเอง
เพราะทางเราก็ไม่เรียกทองต่างๆค่าทำ
ไม่ได้นี่อะไร
ก็ทำได้โชคไป
อืมคือคือเราเราชี้บอกให้เราจะไม่ใช่ว่า ต้องต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่
ครับ
คือเราพร้อมเมื่อมาทำเราบอกได้คือเราไม่ใช่เป็นหมอดวงแต่ว่า มาศึกษา
อื
มาศึกษา
ม
แล้วเราก็จะชี้บอกได้
ครับ ครับ อืม
คือแล้วแล้วแต่ใครจะเป็นยังไง
ครับ
อืมวิธีแก้วิธีเสริม วิธีเพิ่มแต่คนก็แตกต่างกันไปแต่ว่าก็ กัน อืม
อืม
กัน
ครับ